Hello สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับ โอ้เน็ตยังดีอยู่ เอาชีวิตรอด ไป โอ้ย บั๊ก
เอาหมูไม่ได้ ก็ไม่เอาผสม ไม่อยากผสมอัน เอาสีฟ้ามันมีไหม
สร้างบ้าน เอ้ย ไม่ใช่ พาไปดูบ้านผิด ก็เมื่อกี้ใคร ดีดีดี เอ้ามัน join the game แต่มันหายไปหัวไปไหน นั่น
ลุง ตอบไปลองลุงดูคนนี้ ไปเปิดตรงไหนอะ
ไม่รู้ ไม่รู้สร้างตอนไหน เออเนี่ยกำลังเล่น
เนี่ย จะเปลี่ยนเนี่ย
มันบั๊กอะไรสักอย่าง บลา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  มา เอาเน็ต ไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ไปไหนดี โฮมเซต มาเล่นเลย พีเวทกิฟต์อะ โอ้ยแบบไม่โหลด นู่นบ้านหลังโตๆบ้านผม ใครมาวางนะ กล่องขายของ โอ้ไม่ได้มานาน เละตุ้มเป๊ะขนาดนี้ นี่บ้าน ดูช่อง MaX-TV Channel อ๋อ สวยงาม รถ VIP จ้ะ บินได้ เกียจมาเก็บแตงโมที่บ้าน มีใครสร้างอะไรกระจก โอ้โห รีบไปก่อนเนี่ยแหลก ไปเขตโน้นกัน ฐานแคน ปื๊ดปื๊ดปื๊ดจะบินทำไม เออ เหลือ0 คนปะโถ น่า ถ้าทางเน็ตจะรุนแรง แบบนี้ ไปเลยดีกว่า นอก ใช้คำสั่งวาร์ป เฮ้ย ลืมไป ค้างอีก HOME 2 โอ้ย ลืมวรรค HOME มีหิน
เฮ้ยน้องนอนด้วยเลย น้องนอนด้วยมียุงเปล่า มียุงไหม
มีหน่อย
ฮะ
มีหน่อย
อะไรลอย
เอา กด ห้าม ห้าม PVP ถ้าไม่เก่ง ถ้า PVP แล้วไม่เก่งอ่ะ คะแนนแคนจะลดไง เลยให้ ห้ามเกลียน ขี้เกียจ ไม่รู้อะไร สงสัยแรงไง โอ้ย เล็ก ทำไมไม่โตเนาะ ไปสปากัน
ให้มันรู้
ไอเซิร์ฟพวกนี้เวลาต้องพิมพ์ฮับนะ นี่ ฝึก ต่อไป ไปไหนต่อ อัพโซน ตกใจหมด ปึ๊บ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  ต้องเก็บเลเวลอะ อัพชุด แป๊บหนึ่ง เข้าตัวหน่อยพี่บลาบลาบลา บลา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  เฮ้ยควีน เจอกันต้องทักทาย โอ้ มีกี่คนในเซิร์ฟเนี้ย เลย30 วิเลิก stream บลาบลาบลา อ้าว แป๊บนึงจะหลุดแล้วไปบายบาย จะไม่บาย เล่นเซิร์ฟอื่น เอ้า จะหลุดไม่หลุด แล้วผมก็สร้าง map นะ เนี่ย นั่งทำ ยังไม่เสร็จเลย เสร็จเดี๋ยวแจก เสร็จเลย โจรอะไรเต็มไปหมด ไหนว่าห้องควบคุม นี่ห้องควบคุมอยู่นี่ อันควบคุมหลักอันนี้ห้องชั่วคราว เดี๋ยวต่อย้ายสายไปทางโน้น นี่ มีอะไรให้ดู นี่คือเนี้ย พอปิดปุ๊บ อันนั้นมันไม่ดับเพราะมันตอบนู้นหน่อยแล้ว เปิดไว้เถอะอันนี้เลเซอร์ ติ้ง ปึ๊บขึ้นดิ ปิดนะนี่ LB เยอะ คนมันเยอะ อันนี้มินิเกม เอ้ย มินิเกมอะไรวะ จำไม่ได้ชื่อ ไหน ว่างยัง นี่ไงว่าง มองไม่เห็น ค้าง เอ้า เข้ามาปุ๊บเซิร์ฟรี แจ่ม ไป MC-AVENGED กันต่อ แป๊บหนึ่ง กลับมากันต่อแล้ว แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ใช้คำสั่งไฟล์อ่ะ เฮ้ย อย่าเว้ง ชุติพร ในแขน ปั๊บปั๊บ อะไร มองอะไร เออ มองแปลกๆ นายชื่ออะไร ไม่เห็นเหรอ ไหนไปไหนวะ อ๋อ เอาทำไม ชื่อบนหัวมีบอกนะ แม็ก แมคโดนัลด์ no no อย่าขอกันสิ แม็กเข้าแคนหน่อย โอเค ถ้าแคนให้เข้าแหละ ต้องสตรีมต่อไปเรื่อยๆ หรือว่าสตรีมบ่อยๆ ได้ยินเสียงน้ำก็อย่าตกใจก็แล้วกัน ครับ F L มันชื่ออะไรวะ ไว้อะไรสักอย่าง ไว้ LIST NVITE Y IST อ้าว Player not online เอ้า พิมพ์ถูกนะ เอ้า ลืมตัว H ตัวถัง หนึ่ง F I N V I T E W I E I L I S T โอเค ที่เลเซอร์ ถามหน่อย เชื่อ ห้าม เออ ห้าม PVP นะ <gasps> คุณภาพแอป 14 แป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ นี่มันปิดแชทออกมาเลย นี่ช่างมัน <laughs> เปิดมันจะรีแชทใหม่ ได้ เออ ห้าม PVP นะ ทำไม่เก่ง ไหน แอบ เราจะ PVP แล้วโฮ ให้คะแนนแคน ให้คะแนนแคน จะ PVP ทำ อยู่ข้างหลังเนี่ย ให้คะแนนแคนเพิ่มนะ ไป ใครซื้อธนู กลางสปาว แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาจ้ะ ให้อะไรดีวะ HOME Home 1 อีกแล้วลืมวัก โอ้ ลองไหม เอา เฮ้ย โฮม 1 ไม่ให้เป็น เปิดหน้าต่าง ยินดีต้อนรับสู่แดนแหลก ให้อะไรมันดี ไม่รู้คนไม่อยู่อ่ะ จะได้ถาม เป็ดสักสามก้อน เอา เดี๋ยวไอ้นี่ก่อน แคน อะไรมาปอมปอม HOME Home 2 ให้ทานแคน ถ้าต่อไป ทับ T P A ข้างหลัง สามารถนำไปคราฟดาบเองแล้วแต่ มีใช้สีอะไรดี ไม่รู้ สีแดงกัน สีเหลือง สมาชิก ชิก หัวหน้า เอ้ย เมื่อย แป๊บหนึ่ง ขอลาไปก่อนนะครับ หยุดสตรีมแค่นี้แหละ